เอ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไม่เอาไปฉายกันละกัน
คริสโตเฟอร์คราฟ
วิมวิมเป็นร่างทรงนะเพราะว่าพี่เข้าสิงวิมอยู่
ได้เลย
เรากำลังใช้ตาเดียวกัน
พี่หลิงเป็นสัมภเวสีเหรอพี่
Add the member your team Let's go event
ใช่พี่สิงวิมอยู่ตอนนี้ พี่รู้ทุกอย่างที่วิมทำวิมจะไปถ่ายตูดใครพี่รู้
เราต้องถ่ายวิดีโอกับถ่ายภาพผี แล้วก็ถ่ายตอนเหตุการณ์ผีหลอน ทำไม crucifix เรากากจังเลย ไข่วะเนี่ย อันนี้ไข่อะ นี่วิมเหรอ
วิม
พี่ปอพี่เจอแล้วอยู่ห้องข้างในนู้น
อยู่ห้องข้างในนู้นห้องไหน
อืม
พี่ปอห้องไฟอยู่ไหนอ่ะห้องไฟ พี่ได้ดูแมปมาไหมอ่ะ
เออ ห้องไฟเหรอ น่าอยู่ในห้องอาหารน่ะ เฮ้ย เสียงอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เปิดหรือเปล่าประตูนี้
ไม่ อยู่ห้องนี้เหรอ
เนี่ยมันอยู่ห้องนี้ใช่ผีอยู่ห้องนี้แต่ว่าหาไฟ
แน่ใจเหรอคริสโตเฟอร์ครับ แก อยู่ไหน Are you here? Are you here? Are you in here? Hello? Hello, Christopher Craft? Hello?
อยู่ในสุดของป่า
Hello, Christopher Craft? Are you here? Are you alone? เฮ้ย มันตอบ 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 You found me มันบอก
โอเค
เอ้ย เออเออกูรู้กูรู้กูเจอมึงแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาใหม่
Spirit Box Spirit
เฮ้ย
แห่เปล่า เออแห่เปล่าพี่
พี่
อุ๊ยมาแล้ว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 
ขี้แตกแหละ
ฮะ
อืม
โอ้ย
อุ๊ย อะไรนี่มันหัวเราะเหรอ
ถ่ายรูป กูโดนไปแล้ว ใช่
มันพูด
ใช่ มันพูด ขี้แตกเลยล่ะเมื่อกี้
มันหัวร้อนใส่พี่เราตกใจ
โอ้ ด่านใหม่นะ ด่านนี้ด่านห้องอาหาร ตาแรกกูก็โดนเลย
อืมผีอะไรอ่ะ ผีหัวเราะ
เฮ้ยกูมาละ
อืม
ไหนมึงทำอะไรบ้าง
An elderly victim.
จ้า uh, Can you write a book? Write something? Can you write something? Can you write something, Christopher?
ผมมาช่วยแล้วพี่
Wow! พี่รอถ่ายรูปมันอยู่เนี่ย เมื่อกี้พี่เจอไปแล้วรอบหนึ่ง เป็นผีแบบ ผี คนอายุประมาณสี่สิบ
ไม่มีไม่มีอุลตรา มันกี่องศาพี่ตรงนั้น
แล้วมีกดออฟไหม
อ่าต้องดูในกล้องอะพี่ เจ็ดองศา สี่องศา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันเขียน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 
เขียนแล้ว มันเขียน มันเขียน
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่พี่อี
มันเขียน
เอ็ม เอฟ เท่าไหร่
เขียน เขียนเขียนเขียน
อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่ อี เอ็มเอฟเท่าไหร่พี่
เขียนเขียน เขียน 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 เขียน
อี เอ็ม
เขียน อี เอ็มเอฟ
อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่ตอบด้วย
อะเอฟอยู่ไหนอะ อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่สอง
ไม่รู้
เข้ามา
สอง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 
สอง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 สี่สองสามหก
สองเองเหรอ
สองสี่แปด
สามแล้วสามแล้ว
โอ้ยมันเขียนสองสองเล่มเลยเหรอ
สามแล้วอ่ะ
มึงจะเขียนทำไมสองเล่มเนี่ยคริสโตเฟอร์ เปลือง
เขียนเขียนสองมืออะพี่ ความสามารถพิเศษ
เอาก็เดี๋ยวไม่เชื่อ
องศาเหรอมันมันสามองศาไม่ติดลบอ่ะ
อ่ะมีมีอะไรอีก มีอะไรอีกองศาหนาวไหมหนาวไหม
เหลือหนึ่งแล้ว
ไม่หนาวพี่สามองสามองศา
อ่า เดี๋ยวเราปิดไฟ ปิดไฟ เหลือมันเหลืออะไรของมันบ้าง
อุ้ยมันตอบอีกแล้ว
แล้ว เอ้ยเฮ้ยมัน
อะไรวิว
สามองศา
หัวเราะเหรอ
มันจะมันเมื่อกี้ผมจะอัดเสียง มันขึ้นเสียงให้อัดแต่มันอัดไม่ทัน
เฮ้ย เพลงมาจากไหนอ่ะ
อ้าวมันตัดไฟเหรออ๋อ
สององศาสององศาลงแล้วลงแล้ว
อันนี้เพลงมาจากเครื่องเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองอ้าวมันขึ้นอ่ะ สององศามันไม่ลงอ่ะ Hello where are you
เอ้ย อันนี้เพลงมาจากเครื่อง เครื่องข้างหน้าเหรอ
สามองศาสาม มันมันไม่หนาวแล้ว
ผมจะเปิดเพลงแล้ว
แต่เราน่าจะได้เกือบครบแล้วนะขาด
เนาะ
ไม่แล้วกดออฟมีอะไรปะ
Ghost Orb อ่ะพี่ แล้วแล้ว ยู วี อ่ะ ยู วี อ่ะ ยู วี อ่ะ
วีไม่ได้ยังไม่มีอ่ะ ใครเอาไฟฉายไปอ่ะ
ไม่มันมันเป็นแท่งพี่แท่งม่วงๆนะ
ยู วีไม่มีเลย
Spirit Box Ghost Writing
ไม่มีเลย
<coughs> เฮ้ย Deogen ตัวอะไรวะเนี่ย พี่รอถ่ายรูปผีอยู่เนี่ย อี เอ็ม เอฟ สาม
Show yourself fuck you fuck you
เฮ้ย no no don't show yourself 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 กูบอกเลยนะคริสโตเฟอร์
fuck you Show yourself.
ถ้ามึงจะฆ่าใคร มึงฆ่าคนหัวโล้นก่อน
คริสโตเฟอร์ fuck you คริสโตเฟอร์
อุ๊ย มันปิดได้ปะ
ได้
มันแอบตรงไหนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้
นี่ห้องครัวเหรอ
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำอะไรกันอะ
มาดูที่แอบ มันใช่ใช่ไหมแบบว่า
อุ้ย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 
ห้องเนี่ย ไม่ใช่ทะลุไปอีก เฮ้ยไม้เขียนไม่ไม้เขียนไม่โอ้
เปิด ไหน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 
คิดว่า
มันจะมา
ไหนไหน
fuck you คิดว่า
แล้วดิ
fuck you คิดว่า fuck you คิดว่าครับ เฮ้ย you bitch เอียเห็นกดออมไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่มีกดออฟหรอแล้วแล้วดอทอะพี่ดอท
อ้อ
ดอทดอทยังไม่ขึ้นนะเดี๋ยวปิดไฟก่อน
อืม
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ มันเปิด
กับประตูพี่เป็น
รู้หรือยังผีอะไร
มีแค่สามตัว
ฉันว่ามันเป็นผีฝรั่ง
ต้องหาดอทอะ
หาดอทเหรอ เนี่ยพี่ดูยืนดูสักพักแล้วดอทมันยังไม่ขึ้นเลย แล้วมีอันเดียวอ่ะดอทเนี่ย
ไม่ขึ้นด้วยหรอ
ไม่มันจะเป็นแบบเป็นร่าง
มีอีกอัน แต่ว่ามันแชนเดียวก็พอนะพี่
แต่มันเขียนแล้วพูดแล้ว ไอ้ fingerprint ไอ้ไฟฉาย fingerprint อยู่ไหนอะใครเอาไปอะ
นี่อะพี่
ไม่ไฟฉายอะ
เนี่ย ยู วี อะพี่
มันกากอะเนี่ยไม่มีไฟฉายเหรอ
เนี่ย ไอ้ม่วงๆเนี่ยแหละ มีแค่นี้พี่
ใครเอาไฟฉายไป
มาแล้วผมเอาของมาเติม
คิดเฟอร์ครับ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 
อ่าเข้าไปดูใหม่ เอ้า
Motherfucker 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 motherfucker
คิดเฟอร์ครับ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 
พี่ปอ
motherfucker motherfucker motherfucker
คิดเฟอร์ครับ fuck you we're here.
วิวิ
มาแล้ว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 
ยู วี อะไรอะ ยู วี อะไรไอ้ไม่ใช่ อี เอ็ม อะไรอะ อาป่ะ
สี่สี่
อืม
เพราะพี่ปอนั่นแหละ ตูด
หืม ใครโดนเหรอ
อ๋อ หนาวเหลือเกิน
พี่ปอโม
แล้วแล้วกล้องนั้นหน้าไปไหนอะกล้องหน้าห้องอะ
อยู่ด้านขวาไหมครับพี่พี่ปรับโหมดยังอะพี่ปรับโหมดกันดิพี่เนี่ย
สว่างโล่เลย
พี่พี่เราได้ครบแล้วพี่มันมันลบหนึ่งองศาพี่
เหรอ แน่ใจ
ใช่ใช่ได้โมลอยพี่
โม
มันลุย
เราทำ
ลอย
มันลุย
quest ไหมพี่
โมโลอี
มันลุยมันลุย
เราก็ทำ quest ไหม
แล้วใครตายเมื่อกี้เยียเหรอ
บัวลอย
<laughs> กินยากันหมดแล้ว
เฮ้ย
ใช่พี่เกียร์ตาย
จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรายังไม่ได้รูปผีเลยวิม
เราจะเอาจริงเหรอพี่เรากินยากันหมดแล้วนะ
ไปเหรอ
เรายังไม่ได้รูปผีเลย
เอ้ย
แบงค์อยู่บนรถไปรอกดรอ
ไม่ผมไม่มีพี่เยียอยู่ผมไม่มีพี่เยียอยู่เป็นกำลังใจแล้วผมอยู่ไม่ได้แล้ว
รอกด บนรถมันต้องมีคนอยู่สักกด capture
เราขาดคนแล้วพี่ปอเราไม่มีกำลังใจ
เนี่ย มันต้องมีวิดีโอกับอันเนี้ยกล้องเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ เฮ้ยพี่ผมมือผมมือไปโดนพี่โทษทีพี่
เฮ้ยไอ้เชี่ย
มือมือมันไวอะพี่
ยัดแม่ไอ้ไอ้ขี้ขลาดมึงขี้ขลาด
เออ
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอา
เอา
ยกลับ
พี่พี่
เปิดใหม่
เอ้า
ลงเลยดิพี่เอาเนี่ยพี่
ได้เหรอ
เออ
พี่ลงเลยพี่
นั่นสิเปิดใหม่ได้เหรอเปิดไปแล้ว
ไป
อ่ะพี่อยาก
อ่ะ
เอาเนี่ย
ได้เปล่า
เนี่ยพี่พี่ลงเลยพี่
พี่อยากได้เปล่าพี่ไปกับผมพี่ถือกล้องพี่ถือกล้อง
พี่บอกผมขี้ขลาด
ถือกล้องถ่าย
เอ้า
เดี๋ยวพอดูนะ
รูปพี่ถือกล้องถ่ายรูป
เดี๋ยวพอกูลงไปอ่ะทั้งคู่อ่ะ
กล้องถ่ายรูป
มันมันจะปิดแล้วมันจะไปก่อนแล้วเราเราเหลือสองคน
ไม่ ไม่จริงพี่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
พี่ไหวเปล่าถ้า
เนี่ยแบงค์
โอ้ย
พี่ไหวพี่ถือกล้องถ่ายรูป
แบงค์มึงอยู่บนรถไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพี่
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวนะมันดูมันดูจำนวนกล้องจำนวนถ่ายตรงไหนอ่ะ
ว่าผมผม reset ให้แล้วตอนนี้ถ่ายได้อีกเอ่ออ่ะถ่ายได้อีกแค่สามรูป
อ่ะไป
พี่ปอลงรถปุ๊บ โดนแน่
เออปิดแน่เลย
ผีผีแบงค์แบบ
ตายไปอีกคน
อ่ะผมไปด้วยอ่ะอ่ะผมไปด้วย
เฮ้ยแบงค์ยังไป
เราต้องเอาคลิปวิดีโอด้วย
ถ้าแบงค์ตายจบเลยนะ
เออ
ไป
ผมถือของเนี่ยผม add ของมา
เฮ้ยมึงไม่อยากตายดิวะเรามาเอาหลักฐาน
อะไรอะ ผมก็ตายแล้วพี่โอ้ไม่ได้เอาไปฉายด้วยผมรู้เปล่า
กูไม่เคยพาใครมาตายกูบอกเลย
ขี้มุ้ง
ผมไม่ได้เอาไฟฉายมามอง
โอ้โห
ฮะ
ไม่เห็นน่ะ
มึงนี่ไฟฉาย
ไม่ได้เอาไฟฉายมา
นี่ไงวิม
ไฟฉาย นี่โอ้หลักฐาน
เอ้า
หนึ่งอันละศพเยียเอาไป
เออ
เอา
ก่อนเลย
ทำไมอ่ะเก็บไม่ได้อ่ะ
แล้ว วิมตายแล้วพี่
อ่ะมามามายืนใกล้ๆกูดิจะได้มันมามันจะได้เห็นทีเดียวอุ๊ย
ผมมีกล้องตกโอเค
อ่ะ
อุ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอถ่ายเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเงามาแล้วถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
อุ๊ย วิ เอ้าโอ้สละชีพเพื่อชาติ
เอ้าวิ่งไปไหนอะ
วิมตายเหรอ
แล้ว
วิมไปแล้ว
โอ้ไม่นะวิม
วิม วิมถ่ายวิดีโอผีวิมสละชีพเพื่อชาติ
เฮ้ย
โดนแน่
ได้ไหมได้ได้รูปไหมได้รูปไหมได้รูปไหม
เออ
ได้นะพี่เมื่อกี้
ได้วิดีโอ
เฮ้ยกูจะถ่าย
ถ่าย
ได้รูปไหม
วิดีโอให้กูกูจะถ่ายวิดีโอให้
วิดีโออะพี่
ได้วิดีโอ
ขาดรูปอะพี่ขาดรูปพี่ขาดรูป พี่ปอต้องถ่ายรูปแล้ว
โอ้ย
ได้เดี๋ยวกูอยู่
สละชีพเพื่อชาติเท่านั้น
เดี๋ยวกูอยู่จุดเดียวกับวิมเลย เอ้ยได้ไหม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 
ตายกันหมดแน่เลย
แต่มันไม่กัดพี่ปอนะ
เอ
พี่ปอตายพี่ปอตายแล้ว
ออ้าว นั่นปอตายแล้วพี่เห็นโดนบีบคออยู่
ตอบตอบโมลอยนะทุก
อะไรเราได้อะไรไหม <laughs> ที่ที่จะ
การที่เราเสียสองชีวิตนี้ไปแล้วได้อะไรกลับมาไหม
เราเราได้แค่วิดีโอของวิม
เออแล้วเราได้ได้รูปไหม
ส่วนพี่ปอไม่ได้ ไม่ได้รูปครับ
โอ้ย ปอสละชีพเพื่อใคร <laughs> เปล่าประโยชน์
ทำไมมันถ่ายไม่ติดอ่ะ
เออ
นี่ถ่ายใส่หน้าเลยนะเมื่อกี้ ไม่โดนได้ไงวะ
เจ็ดร้อยสามสิบ
เปล่าประโยชน์
รวยมาก
โควต้าเต็มรูปโควต้าเต็มรูปหมดแล้วรูปหมด เอาทำไมมันแอดของให้อีกแล้ว
อ๋อเมื่อกี้คือไอ้ไอ้รูปที่เซฟมันเต็มมาเหรอ
ไม่เหลือของให้แอดแล้ว ใช่
เอาไม่บอกวิม
มันมีถ่ายได้จำกัด บอกไม่ผมลบไปให้แล้วสามรูปพี่ถ่ายทำไมก็ไม่รู้
<laughs> พี่ถ่ายเยียเพิ่มอ่ะ
ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ตังค์แล้วพี่
โอ้โอ้ยใช่ดูทำไม
เอ้ย
มาเติมของแล้วนี่เอาไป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 โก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 
แป๊บนึงนะผมเอาของออกก่อนมันเยอะไป
มันมีมันมีสองด่านใหม่เราเราเล่นอีกด่านไปยังอ่ะ
อ๋อ
ไหนด่านใหม่
ยังเลย
ยังเลย
อีกอัน
ไอ้
ด่านอะไรอะด่านใหม่อีกอันหนึ่ง
กราฟกราฟทอนฟาร์มเฮาส์อ่ะ อันนั้นก็ด่านใหม่
ทำเฮาส์
อ่ะ
เนาะ
ใช่เหรอฟาร์มเฮาส์มันมันเหมือนเก่าเลย
ไม่มันมีอันนี้มันจะมีอันใหม่อันหนึ่ง
ที่มันมีอันหนึ่งไม่ใช่เหรอที่มัน
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่เลือกเนี่ย
เออมันมีอีกอันหนึ่งนี่
อันเนี้ยอันใหม่
หรอ
ใช่
อ๋อ
ไอ้นี้ไอ้นี่จะมาก่อน
เดี๋ยวผมไปดูใหม่สิ
ออดก่อนไอ้ Diner
อ๋อ พี่เราอันเนี้ยไอ นี่คืออะไรอะ
อืมไหนหรือ
เออ
พิธีการสื่อสารของเกมนี้ อุ้ยกระโหลกเราได้เยอะขึ้นเยอะเลยดูดิ
เอามันตูดมันไม่แอนด้วย
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ไม่เท่าเดิมเหรอ
เหลือก็จิ๊ดนิด
บอกขี้โม
ก็ร้อย
เอา
กด
นี่ไงตู้เนี่ยเดี๋ยวจะครบอยู่แล้วเราเอาเอ้ยวีไม่กดอ่ะ
ไม่บอกกด ไม่บอกกด
อุ้ยโดนขี้โดนวับ
อะไร
โอ้ผมไม่ชอบเลยด่านนี้ผมไม่ชอบเล
เซนเซอร์ ไม่ปอชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ
ย
ชื่อผีตรงเอ้าไหนวะอยู่นี่ โจเซฟีนโดยค
ดุย
Dirk โจเซฟิน Dirk
ดุย ดุย
Dirk
เออ เออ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 
รถหล่น รถหล่น
เออเออ
ภารกิจของด่านนี้ก็คือ Ghost Presence with Motion Sensor ต้องมี motion sensor มี Parabolic Microphone Clean the area Ghost
โคตรน่ากลัวหลังเนี้ย
ไหน
ผมไม่ชอบเลยแบบนี้น่ากลัวผมไม่ชอบ
น่าจริงเปล่าแบงค์ขี้โม้เปล่าเดี๋ยวพี่ไปเองพี่ตัดสินเอง
พี่เข้ามาเลยพี่
เลี้ยวเข้ามาเหรอไหนอะ <laughs> บ้านล้างนี่อันนี้แบบบ้านล้าง
อุ้ยอยากไปมั่ง
อันนี้คือแบบบ้านล้าง บ้านล้างแบบบ้านล้างจริงอะบ้านล้างจริงๆอะโอ้โห
แล้วมันเป็นบ้านร้างโบราณ
เฮียน่ากลัวจัง เออโอ้โห
นี่พ่อได้มีเสียง
เปิดไฟตรงไหนเหรอ
ใช่
เออบ้านนี้ไม่น่ามีไฟนะเฮีย
เจ้าจะ
<laughs> มีเสียงแก้วเลย
มืดไง
ไม่เสียงเลย
เออใช่มืดอะ แต่ดูแล้วแบบไฟมันไม่มีไม่มีเลยอะ ไม่รู้ติดป่ะนะ โอ้ย
พี่ปอมีอ่างเลือดด้วย
เดี๋ยวนะมันเพิ่มความสว่างไงอะ
จอพี่ปอยังมืด
แมปมืดจัง
นี่ขนาดเพิ่มไปสองร้อยเนี่ย
เฮ้ยมันมีต้องห้องใต้หลังคาด้วยพี่
ห้องใต้หลังคาเหรอ อันนี้อยู่ชั้นสองอ่ะเหรอ
ใช่ใช่ห้องใต้หลังคาพี่
นี่ปลั๊กไฟปะ
ชั้นสาม
เฮีย
ไหน
นี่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 ไง
เปิดไม่ได้วีมันพังแล้ว
เห็นปะ อ้าว อ้าว
แต่ข้างบนมันแคบๆหน่อย
นี่ไงเปิดได้
เอ้าเปิดได้
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดไฟแล้วในลองเปิดสวิตช์สิ ว้าว
โอ้ว้าวพี่ปอมาขึ้น
สุดยอด โอ
มันผีจะอยู่
้
ตรงนี้แล้วขึ้นไปยัง
ข้างล่างนะเพราะว่ามันไม่ค่อยหนาวเลย
ฮะ พี่อยู่นี่
นี่ขึ้นไปยัง
ชั้นสามเหรอมีมีสามสามชั้น
พี่ผมว่าผีว่า
อุ้ย
สาเหตุการตายน่าจะโดนพายุเข้า
เรา หนีผีตรงนี้ได้ปะ
กระโดดลงเลยได้ไหม โอ้ยนี่พี่ปอพี่ปอพี่ปอนี่มาเล่นอันนี้เร็ว
อุ้ยกระดาน อุ้ยกระดาน
กระดาน
ไหนไหนไหน
โอ้จ้าโอ้จ้าโอ้
โอ้โอ้เอาเลยบิมถีบข้างล่างบิมถีบไป
โอ้
อันนี้ปกติหรือเปล่าอ่ะ
ข้างล่าง
มันมีไฟรั่วอยู่
บิมถีบข้างล่างเลย
อันอันนี้ไม่ปกติใช่ไหม
อะไรนะ
บิมถีบเอ้ยนี่อันนี้ของร่วงใครทำตก ไม่ใช่นะฉากฉากแหละ ไปข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ไปไงอ่ะไปยังไงอ่ะ
วีมันไปไม่ได
ข้างบนมีไฟรั่วพี่ปกติ
ไปไปเดี๋ยวเราจะเรียกผีด้วยกระดานโอจานะมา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 
ไหนไฟรั่ว
โอเค
มาเลย
เรียกตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงตรงนี้เลยก็ได้ด้านหน้าประตูเนี่ย
พร้อมนะพร้อมนะ
จะเหยียบ
รู้ได้ไงอ่ะ
ตั้งกล้องถ่ายให้เลย
อ่าอ่าปิดประตูปิดประตูล็อกล็อกล็อก
Hide and seek
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เรา
แต่ละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่ามา
อยู่อยู่ข้างนอกกันหมดเลย
แต่ละคน
อ่าอ่ายืน
อันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาอีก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 เข้า
เฮ้ยตากล้องเข้ามาตากล้องเข้ามาโอ้
อืม
นี่นี่ห้องกลางห้องนี้เลยห้องนี้เลยเอามาห้องนี้เลย
หนูชอบเป็นเหยื่อของวิมตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ โอเควางเลยวาง
ถามที่อยู่มันก่อนดีไหมพี่ ถามที่อยู่มันก่อนก็ได้นะว่ามันอยู่
ได้ได้เราถามมันก่อนเลยว่ามันอยู่ไหน อุ้ย
Where are you?
มันบอกมันอยู่ในบ้าน
เปิดยัง
Where are you?
มันอัดวิดีโอยังไงวิม
ไม่ ไม่ไม่
เออมันมันมันเปิดยังไงอ่ะ
ไม่มันเปิดไปยังอ่ะ มันไม่
เปิดเปิดเปิดแล้วนี่วางแล้ว อ่ะ
Where are you ไม่ใช่มันต้องกดเปิดก่อน
How old are you? นี่ผมเปิดแล้ว How old are you?
ไม่ไม่
ไงวะ
เดี๋ยวนะ ขอลองดิ
อ่ะพี่ปอหยิบ
อี เอ็ม เอส สอง
ไม่มันไม่มีที่ไหนหนาวเลยนะ
ฮัลโหล are you here เฮ้ย เปิด no ไม่อยู่
พี่พี่ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยมัน มันบอกไม่อยู่ มันบอกไม่อยู่ตรงนี้ Where are you
Hide and seek.
พ่อมึงอะเอ้า
พี่ผมเจอแล้วมันอยู่ไหนอ้าว
อ่า
แม่มึงอะแม่มึงอะ นั่นไงไอ้สัตว์ให้ซีแม่มึงอะ
ไปแล้ว